โอเคครับผมครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับผม GAMINGNUTTZ อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันครับเกมที่ขึ้นชื่อว่ากาชาครับมันเกลือแน่นอนอยู่แล้วครับเราไม่ต้องหวังอะไรเยอะครับมาดูกันดีกว่าแบบฟรีๆเลยผมจะได้หรือเปล่าตอนนี้นะครับจะมี skin นะครับเป็นของฮิลลี่นะครับผมเป็นปลาหมึกนะเป็นปลาหมึกนะครับไปดูซิว่าจะได้หรือเปล่าไปลุ้นกันหนึ่งสองสามไปนะครับกดข้ามนะครับมาเปิดทีละอันนะไปแล้ว
Nice.
ไปแล้วไปแล้วไปดูกันโอ้โหผมได้ฮิวเบอรี่สีทองครับผมนอนๆนี่ฟรีนะครับนี่ฟรีนะเอาวะเอาวะโอ้โหของฟรีไม่มีในโลกผมสองรอบมั้งที่มีของอาตัววินวอล์กกับตัวกระต่ายผมไม่ได้เลยชุดทองมาใส่ชุดกันนี่ชุดนี่ครับถ้าอัพมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่เลยผมอยากดู movie มันนะ movie มันอยู่ตรงไหนผมอยากดู movie movie มันอยู่ไหนผมจำไม่ได้อะอ๋อต้องเข้ามาตรงนี้แล้วก็นี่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 มาดู teaser ครับเป็น teaser skin อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นไงครับผมสุ่มแบบฟรีๆครับน้องๆ skin ทองแบบไม่ต้องพูดเยอะผมต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ สองพันห้า พักก่อนนะ <laughs> พักก่อนนะตอนนี้มีพันสี่นี่ครับเดี๋ยวผมปรับปรับสุดเลยเอาแบบสุดๆเลยนะอันนี้เป็นอัลต้าอัลต้าไปเลยอันนี้จะเป็นสูงปานกลางนะนี่นี่ค้อนเขาแบบเฟี้ยวมากเลยเหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยวมังกรเลยทุกคน นี่แล้วก็อะไรอะ กระป๋องมีปลาเหรอ ไม่มีปลาด้วย เหมือนแบบ เฮ้ยมีปลาอยู่ข้างหลังด้วยสองตัว เป็นขี้ตะไคร่อ่ามีขี้ตะไคร่ อ่าเหมือนตัวละครเนี่ยครับ อ่าหนังเรื่อง The Thing อ่ะ ใช่ไหมน่าจะเป็น The Thing ที่เป็นเหมือนแบบ ปลาหมึกแล้วก็เป็นขี้ตะไคร่อ่ะทุกคน ผมว่าน่าจะทรงเดียวกัน คล้ายๆนะคล้ายๆ The Thing อะครับมันเป็นอสูร เป็นหนังเกี่ยวกับอสูรกาย โอเคก็เท่อยู่ครับฟรีๆครับไม่ต้องพูดเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเทสกันเลยทุกคน นี่ครับมีอะไรบ้างนี่เลยผมผมไปเซตนี้เลยครับ เซตประจำผม เซตประจำผมกับ โมลิไปจับจ้าบมัน มันเป็น โมลิ skin เก่านะครับอันนี้คือไม่ใช่โมลิใหม่นะ ผมก็ ไปโมลิเฟียวๆดูนี่ครับก็ perk ตามนี้เลยผมไม่มี perk ยื้อเครื่องนะครับก็ ไปลุ้นเอาว่าเราจะได้ใช้กลืนกินหรือเปล่า Tinkerer เนี่ยมัน อ่าตัวบนสุดนะครับมันก็ไว้เหมือนแบบเวลาเครื่องมันปั่นได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะแจ้งเตือนนะครับ ว่าเครื่องไหนใกล้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำให้เราติดสถานะ เหมือนแบบ อืม เสียงหัวใจอะครับมันหายไปนะครับผม กลืนกินก็เหมือนที่ทุกคนรู้ครับถ้า stack ที่สี่นะครับ stack ที่สี่ขึ้นไปสามอ่ะสามใช่ป่ะสาม สามขึ้นไปก็จะเริ่ม ตีทีเดียวล้มนะครับ แล้วก็ พอไปขั้นห้าก็จะเป็นโมลิได้นะครับผมอันนี้ก็กั้นหน้าต่างบาร์บีคิวนะครับแล้วก็ add-on นะครับเป็นรองรองเท้าคู่กัน นะครับผมทำให้เลี้ยวง่ายแต่ปกติอะผมก็จะใช้นิ้วนะครับอันนี้ผมจะเล่นใน iPad Air สี่นะเวลาเราเล่นนะ มันก็จะใช้นิ้วนิ้วโป้งนะครับทั้งซ้ายกับขวานะครับผมเป็นการบังคับ control บวกกับ ใช้ gyro นะครับผมส่วนไอ้ที่ ทุกคนถามนะครับว่า ขอบจอทำยังไงพี่พี่ทำขอบจอไงครับสอนหน่อยนะครับจริงๆคือ อ่ามีหลายๆช่องนะครับทำมาแล้วนะครับเกี่ยวกับขอบจอผมอาจจะ ไม่ได้ ลงรายละเอียดเยอะนะครับเกี่ยวกับขอบจอนะครับผมเพราะว่าหลายช่องเขาทำเยอะแล้วเราทำไปก็แบบ ไม่รู้สิ เวลาใช้ขอบจอนะครับผมจะอธิบายง่ายๆนะครับแบบรวบรัดสมมติว่าเราเราวิ่งเรื่อยอยู่ใช่ไหมเราวิ่งเรื่อยอยู่แล้วเราจะเลี้ยวสมมติว่าเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมเราลากนิ้วชี้ขวาจาก จากขอบจอนะครับลากเข้ามานะครับเข้าเข้ามาในจอนะครับเหมือนแบบ เราคิดว่านิ้วชี้เราใช่ไหมเราก็ลากเข้ามาครับจากขอบจอนะครับลากมาเข้าเข้ามาในจอนิดนึงนิดเดียวเองเข้ามานิดนึงนะครับมันก็คือการลากแล้วถ้าเราจะไปซ้ายแล้วก็ใช้ขอบจอซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายปึ๊บนะครับอุ้ยผมลืม ปรับ ไอ้นี่ iPad ผมน่าจะร้อนอะเพราะว่าผมปรับ Ultra ไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าข้างในมันตั้งค่าข้างในได้หรือเปล่า ผมต้องไปปรับคืนนะครับ ไม่นั้นมันน่าจะแหลกน่าจะหน่วง ถ้าสมมติว่ามีเสียงนะครับ จะเป็นพัดลมหรือเสียงอู้อี้อู้อี้อะไรรบกวนนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ คนดูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็คืออัดเพียวๆเลย นี่ skin เขาอย่างสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าก่อนแป๊บนึงนะ มีปรับปะ ปรับไม่ได้ด้วย ก็ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วลากครับปะ ผมก็ใช้นิ้วลากนะครับ ไม่ อ้าวมีคนว่ะ สองคนเลย อ้าวเคส งง โอ้โห มันเลี้ยวขวาก่อน นี่ไงเราก็เลี้ยวแบบไม่มีอีโก้ไปเลย กลับไปหาเคส มีคนฮิวอยู่ ลุก ลุกทัน นี่มี มีเล่น เล่นลิ้น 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 ผมแจ้งเตือนก่อน ขออภัยทุกคนนะนี่ครับ ผมก็ใช้อย่างเงี้ยครับ ใช้นิ้ว ใช้นิ้วลากเอาครับ วิ่งซ้ายไปแล้ว โอ้ย โอ้ไม่เลี้ยวให้ผม เนี่ย บางทีมันก็ไม่ติดทุกคน มัน มันไม่ได้ติดตลอดนะ มันไม่ได้ติดเสมอนะ บางทีมันก็มีติดบ้าง ไม่ติดบ้าง แล้วแต่ลมณ์ ไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ ผมปล่อยปล่อยปล่อย โอเค เอ้า โห หมดพอดีเป๊ะเลย น่าจะจุ่มเครื่องนี้ต่อ เรียบร้อย ก็เลี้ยวไปตึงๆ เฮ้ย ไม่เลี้ยวให้ผมเห็นไหมบางทีมันก็ไม่เลี้ยวให้ครับทุกคน มัน มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะมันไม่ได้เลี้ยวให้เราเสมอ ผมว่าไอ้พวกนี้น่า น่าจะแบบไอ้นี่โปรเปล่าวะ ไอ้นี่มันโกงว่ะ เชื่อไหม ผมปรับสุดเกินไปเห็นไหมทุกคน มันกระตุก อยู่นี่อยู่นี่ อืมไม่เลี้ยวให้ผมเห็นไหมมันไม่ได้เลี้ยวให้เราตลอดครับ บางทีผมกดไม่ติด กระตุกอะ กระตุก ผมว่าสุดเกินไหมกระตุก ก็เง้นๆไปก่อนเลยแล้วกัน มันมัน มันเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ อ้าวเอาเครื่องนี้ให้เสร็จเหรอ มันมันต้องไปหากินกินแล้วเวลาเนี้ย เลี้ยวแบบตึงๆอ่ะตึงๆไปเลย อ๋อแต่ภาพสวยนะปรับสุด กระตุกครับ เขาไม่หาพื้นกิน เขาไม่หาโทเทมนะเขาตายกันแน่ โทเทมผมอยู่ไหนวะ โหวิ่งไปนู่นเลยเหรอ ข้างบนนู้นเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย แค่โทเทม วิ่งฉีกไปแล้ว โอ้ ถังก็ติด อ้าวผมได้โมลิสองรอบนะ โมลิไปตึงๆ โมลิไปตึงๆ เฮ้ยไม่เลี้ยว เนี่ยเห็นไหมมันไม่บางทีก็ไม่เลี้ยวผมใช้นิ้วชี้สองฝั่งนะทุกคน ลากขอบจอเอา เนี่ยไม่เลี้ยว เนี่ยบางทีมันก็ไม่เลี้ยวให้เรา เฮ้ยไม่เลี้ยว เนี่ยบางทีมันก็ไม่ยอมเลี้ยวให้ โอ้ บทจะเลี้ยวก็เลี้ยวดีบท <laughs> บทจะเลี้ยวไม่ได้ก็ไม่เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลยนะ อ้าว เนี่ยครับผมก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยพอเราจะไปขวาก็ลาก ลากนิ้วชี้ขวาเข้ามาในจอนิดนึงแตะนิดเดียวครับ แตะนิดเดียวแล้วก็ลากเอา นี่น่าจะแอบแล้ว เมกเมกแอบแล้ว ห้าเครื่อง โอเคดึงแล้ว โอ้ไม่เลี้ยว มันไม่เลี้ยวให้ โอ้ยเนี่ยบางทีมันก็ไม่เลี้ยวนะทุกคน บางทีผมก็แบบหงุดหงิดอะมันก็ไม่เลี้ยวให้ เอาจริงเหรอเพื่อน เพื่อนจะจุ้งนี้จริงเหรอ ยัด ยัดยัดครับ เชิงหนาก็ยัดเข้าไป เครื่องนี้ ตายยาก ตึงๆไป ผมต้องไม่เอาเม็กก่อนเม็กอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมยัดไม้ เจ๊กน่าจะไม่มีลุกเองถ้าเจ๊กมีเจ๊กลุกก็ตั้งแต่ทีแรกแล้ว ดูเอาครับว่าเขาจะรอดหรือเปล่า ไม่รู้หลุมอยู่ไหน ถ้าเขาเจอหลุมก่อนก็ดวงดีไปโอเค จี จี เป็นไงบ้างครับคลิป ฮิลบิลี่ครับ เลี้ยวแบบเดือดๆอืม ก็จบลงแล้วครับ มาสุ่มอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนไป ไปลุ้นกันทุกคน ผมกดข้ามเลยนะหนึ่งสองสาม ได้ skin น้ำเงินด้วยน้อนๆอือหือ จัดไปครับทั้งน้ำเงินทั้งทองครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ดวงโอ้โห ดวงอะคนมันดวงดีอะครับอือหือ ดวงมันดีอะครับ แต่สีทองสวยนะ มันมีออร่าด้วย แค่ผมขอปรับ กราฟิกเหมือนเดิมก่อน โอเค มันจะได้แบบเครื่องจะได้ไม่ค่อยร้อนครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็มาสุ่มกาชานะครับให้ทุกคนดูนะครับผมก็ตอนแรกก็ได้ skin ทองอะครับแล้วก็มา skin น้ำเงินนะครับผมโอ้โห ยี่สิบเซลอาร่าครับได้ทั้งน้ำเงินทั้งทองครับผม เป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วจะได้มาทำคลิปบ่อยๆนะครับผมอันนี้อาจจะแบบนานนิดนึงคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมว่างนะครับผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนไปนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับไปนะครับบ๊ายบาย